สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็ ตอนเช้าวันที่ หก พฤศจิกาพศ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อืม พศยุโรปเนาะ ประเทศไทยเราพศอะไร <laughs> ยาย ยายมาอยู่นี่ยายก็นับแต่พศยุโรป โอ้แก่แล้วเนาะจำไม่ค่อยได้ นี่ตอนเช้านะคะ เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ อันนี้ก็วันนี้ก็จะพามาดูอากาศรวมๆนะคะ อากาศรวมๆบรรยากาศรวมๆนะคะเนี่ย อันนี้ตอนเช้านะคะ ตอนเช้า วันนี้ก็ รู้สึกว่าจะมองเห็นท้องฟ้านะคะ มองเห็นท้องฟ้า ที่ ก็ดูสวยงามนะคะ ท้องฟ้านะคะ ทุกท่านค่ะ ท้องฟ้าสวยงามวันนี้ ท้องฟ้าสวยงาม เนี่ย ประเทศไอซ์แลนด์ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าหิมะลงแล้วท้องฟ้าตรงนี้จะสวยมากนะคะ ทุกท่านค่ะ ยายก็จะพาชมนะ ถ้ายายอยู่ที่ ไอซ์แลนด์นะ ถ้ายังไม่ไปไทยก็จะพาชมตรงนี้ เป็นวิวที่สวยงามตอนช่วงเช้าๆ ถ้าหิมะลงแล้วก็ตะวันมันขึ้นนะมันก็จะสะท้อนเนาะ มองให้เห็นความสวยงามของ ธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ เวลา ยายคิดถึงบ้าน คิดถึงประเทศไทยเราเนาะ ตื่นมาก็จะเห็นท้องฟ้าแบบนี้นะคะ ท้องฟ้าก็จะเห็นตอนช่วงนี้ก็ เก้าโมงครึ่งนะคะ เก้าโมงครึ่งก็จะเห็นท้องฟ้าแบบนี้นะ ถ้าอากาศดีนะ แล้วมันก็ มองไปเห็นภูเขาลูกนั้นนะคะ ภูเขาที่เห็นนั้นนะคะ ภูเขาตรงนั้น หลายท่านอาจ จะเป็น เอฟ ซี เก่าๆ เอ้ย ยายถ่ายแต่หัวมุมนี้ ยายอยู่บนบ้านเนาะ อยู่บนบ้านแล้วก็ถ่ายไปหัวมุมนี้เลย จริงนะถ้าอยู่สูงกว่านี้คงจะได้วิวทิวทัศน์สวยกว่านี้นะ เออ โอ้อยู่ชั้นสองก็ได้แค่ชั้นสอง ถ้าลงไปข้างล่างมันถ่ายไม่สวยนะ เพราะว่ามันจะเห็นหญ้าข้างล่างเยอะ อยู่บนบ้านก็จับวิวตรงนี้ได้พอดีเลย จับวิวทิวทัศน์ตรงนี้ได้พอดีนะคะ ทุกท่านคะ ความสวยงาม นู่น ติดอ่า อ่าข้างล่างเขาก็ทำนอกชานเนาะทำนอกชานข้างล่าง ห้องข้างล่างเขาก็จะทำนอกชาน เราอยู่สูงทำไม่ได้ คนข้างล่างเขาก็ทำได้อยู่ คนข้างล่างเขาทำได้เพราะเขาอยู่ติดผืนดิน ผืนดินนะคะ อย่างจริงยายดู เว็บไซต์แสงเหนือวันนี้มีแสงเหนือ แต่ก็ ผลสุดท้ายก็ ไม่ได้ดูนะคะ ไม่ได้ดูแสงเหนือ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ก็คือหิมะลงนะคะเห็นไหมเห็นไหมคะทุกท่านคะ ตอนกลางคืนตอนที่ยายถ่ายตอนช่วงนี้ก็คือสองทุ่มนะคะ สองทุ่มยี่สิบ หิมะลงนะคะทุกท่านคะ หิมะลง ลงโปรยๆเนี่ยทำให้ บรรยากาศแบบนี้ถ้าขับรถออกนี่กำลังลื่นสบายสบายเลย ชนกันดังเพร่งเลยแหละ <laughs> ชนกันดังเพร่งเลยนะคะอืม เพราะว่า มัน อยู่มันตกมาแล้วมันปนลมด้วยไงมันทั้งมีทั้งลมแล้วก็หิมะ หิมะโปรยโปรยหิมะลื่นนั่นเนี่ยมันไม่ใช่มีหิมะอ่า อ่ามาเยอะ มันทำให้ถนนลื่น มันมาเป็นเม็ดเม็ด มาเหมือนเม็ดฝนนะ มาปนกันกับฝน หิมะลื่นค่ะหิมะลื่น ท่านคะ คนที่อยู่ยุโรปก็รู้จักดีเนาะ หิมะลื่น เดี๋ยวยายจะให้ฟังเสียงนะคะ เสียงลม ตอนนี้ก็ตอนเช้านะคะ ของวันที่เจ็ดนะคะวันที่เจ็ดเช้าเจ็ดโมงสิบห้านาทีนะคะตอนเช้าสิบโมง อ่าเจ็ดโมงสิบห้านาทียายตื่นมาเพราะว่าแฟนยายตื่นเนาะ ตื่นเขาต้องออกไปทำงานนะคะทุกท่านคะ อ่ามีทั้งฝนทั้งลมนะคะทุกท่านคะไปฟังเสียงฝนทั้งลม ท่านได้ฟังเมื่อกี้นี่คือ ฝนกับลมนะคะ ทุกท่านคะฝนกับลม มองถ่ายภาพแบบนี้ก็ เห็นชัดมั่งไม่ชัดมั่งกันเนาะ ดูกันนะคะ เออเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ มองเห็นลางๆ กล้อง โทรศัพท์นะคะกล้องโทรศัพท์ กล้องโทรศัพท์ยายไม่ได้เอากล้องมาถ่าย เอาโทรศัพท์ถ่ายเอา เพราะว่า ถ่ายนิดๆหน่อยๆก็หยิบโทรศัพท์ เพราะมันถ่ายง่ายกว่าเพราะว่าถ้าถ่าย กล้องยายจะถ่าย เกี่ยวกับแสงเหนือเนาะหรือไม่ก็ อะไรบางอย่างที่มันได้ภาพวิวสวยๆนะคะ ตอนนี้ก็ฟังทั้ง เสียง ลมนะคะฟังเสียงลมไปด้วย อันนี้ยายก็ถ่ายผ่านกระจกนะคะ ถ่ายผ่านกระจกไม่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกนะคะ ทุกท่านค่ะเพราะลมมันแรงยายก็เลยถ่ายผ่านกระจกให้ดูนะคะ การที่แบบว่าเราถ่ายข้างนอกแล้วก็ถ่ายผ่านกระจกอืมมันจะ ออกมารูป ลักษณะไหนถ่ายผ่านกระจกก็มองเห็นชัดเหมือนกันเนาะ มองเห็นลมมันพัด ลมมันพัดนะคะ ทุกท่านค่ะ ยายก็ให้ฟังเสียงลมเป็นช่วงๆนะคะ เดี๋ยวก็ว่ายายปิดเสียงหมดก็ ไม่ได้ได้ยินเสียงธรรมชาติ ธรรมชาติที่แท้จริง ก็ช่องยายสุพาไอซ์แลนด์ก็ทำเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ทุกท่านค่ะ ธรรมชาติสร้างมา ธรรมชาติสร้างมา ก็ ขอ ได้เห็นกันเนาะพอได้เห็นกัน อันนี้ยายก็มาถ่ายผ่านกระจกอีกด้านหนึ่งนะคะ ผ่านกระจกอีกด้านหนึ่งพอเห็นชัดไหมคะทุกท่านคะ พอเห็นชัดไหม ยายมองตาเปล่ามันก็เห็นชัดอยู่นะคะ มันก็มีไอ้ ม่านบังอยู่นิดนึง นะคะทุกท่านคะ มองอยู่ข้างนอกเด้อ อือฮึหรือว่ายายพาดูอะไรยายพาดูอากาศ <laughs> ออกไปทำคลิปไม่ได้ เลยพาดูอากาศเนาะอืม พาดูอากาศ อืม ยังมืดอยู่นะคะทุกท่านคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะคลิปนี้ก็พามาชมเนาะพามาชม อากาศโอเคค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามยายขอบคุณค่ะบ๊ายบาย